4 เทคนิคง่ายๆทำให้น้องแมวมีความสุขมากขึ้นไปอีก ข้อที่ 1 จัดมุมที่นอนแสนสบาย โดยหาที่นอนนุ่มๆ หรือว่าผ้าห่มที่น้องแมวชอบ วางไว้ในมุมเงียบๆ ที่น้องรู้สึกปลอดภัยสบายใจ เช่น ใต้โต๊ะหรือว่ามุมห้องที่สงบๆ 2. ดูว่าน้องแมวชอบหรือไม่ชอบ เวลาน้องแมวเขามีความสุข น้องแมวเขาจะนอนหลับสบาย นวดอุ้งเท้าไปมาเหมือนนวดที่นอน ม้วนตัวอย่างมีความสุข แต่ถ้าน้องแมวไม่ชอบ น้องเขาจะซ่อนตัวร้องเมี้ยวบ่อยๆ กระดิกหางแรงๆ 3. ทำให้บ้านน่าอยู่สำหรับน้องแมว โดยการใช้ไฟที่ไม่สว่างจ้าจนเกินไป พยายามทำให้บ้านเงียบๆ ให้น้องได้เดินสำรวจเล่นรอบๆบ้าน แขวนของเล่นเบาๆให้น้องดู เช่น ขนนกติดเชือก เวลาให้ลมพัดแล้วขยับเหมือนนกจริงๆ ลูกปิงปองแขวนด้วยเชือกให้แกว่งไปมา ริบบิ้นผ้าสีสดใส ให้น้องแมวมองหรือว่าเอื้อมเล่น หรือจะเป็นของเล่นที่มีเสียงกุ้งกิ้งเบาๆ เช่น ลูกบอลเล็กๆ ที่มีระฆังด้านใน 4. ทำอะไรให้เป็นเวลา โดยการให้อาหารเป็นเวลาเดียวกันทุกวัน เล่นกับน้องเป็นเวลา เปิดเสียงธรรมชาติให้ฟังเป็นเวลา เมื่อเราทำอย่างนี้แล้ว น้องแมวจะรู้สึกปลอดภัย สบายใจ แล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ ทุกคนอยากลองทำอะไรให้น้องแมวก่อนดีคะ ถ้าชอบเทคนิคการดูแลน้องแมวแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ